ไปฟังน้องไทก้าพูดคำนี้ออกมางงทั้งบ้านแม่นิวไม่ปลื้ม ฉายแววหล่อโอปป้าตั้งแต่เด็กจริงๆสำหรับ น้องไทก้าลูกชายสุดที่รักของคุณแม่นิวเคลียร์หรรษา กับคุณพ่อดีเจเพชรจ้า ซึ่งพี่ๆแฟนคลับสามารถติดตามความน่ารักของน้องไทก้าผ่านไอจีของพ่อแม่ และอินสตาแกรมของน้องไทก้า ปัจจุบันน้องไทก้าโตขึ้นก็พูดเก่งขึ้น พัฒนาการดี ความจำดี อย่างล่าสุดเพชรจ้าได้โพสต์คลิปที่น้องไทก้าพูดว่าปากกาเฮงซวย ขณะขีดเขียนเล่นอยู่ ในขณะที่คุณพ่อหัวเราะกับสิ่งที่ลูกพูด พร้อมทั้งระบุข้อความว่า ผมว่าไปฟังผ่านทีวีมาแน่นอน ปากกาเฮงซวยงงกันทั้งบ้าน แต่แม่นิวกลับไม่ขำด้วย พร้อมบอกว่าพ่อขำอีกจะโดนหนักกว่าโดนแน่